พ่อกับลูกชายคนโต
ครับ
อ๋องั้นเป็นลูกหมดเลยสิเนี่ย
ครับ
ครับ
เรียกเรียกพี่ดีกว่า ดูสาวดี
ครับ
แม่สาวหน้าแก่แล้ว
อ้าวใครจะนับให้เขา
มีแต่คนแน่ไปถือกล้องไปไปถือกล้องให้พี่เขา
โอ้โห เป็นยังดอก
เนาะพี่น้องต่อจากคลิปที่ได้นั่งลมกับทางเอื้อยเพิ่นกะสิพาทางเอื้อยเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนอื่นก็กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคนเพราะว่าสิอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไลพาลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะฝนตกก็เราก็เบ้นไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ไปไม่ได้เลยแหละ ต้องต้องเบ้นอะครับ ครับ
แต่มันคงไม่เละเหมือนทางเหนือที่เราขึ้นไปทางโน่นนะเนาะ
อืมถ้าตกหนักก็ <laughs> เหมือนกันอันเนี้ย โรงเรียน
ดูดาวรีสอร์ทลูก
ครับ
เห็นไหมดูดาวรีสอร์ท
ราพิศาบ้าน
ว่าไปนี่นะอยากอยู่แบบนี้นะ
อยากอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ อยากอยู่แบบนี้
อ๋อ ไม่มีคนอยู่แล้วอย่างนี้
เอาไม่มีคนอยู่เหรอคะ
ไม่มีนะครับ
อ๋อ
ครับ มันเป็นบ้านที่เขาไม่อยู่ เขาย้ายไปอยู่นู่นแล้วครับ เวลาฝนตกแล้วมันรั่วอะไรเขาอยู่ไม่ได้ครับ
มีไหม
ฮะ ฮะ
มาเอาลูกบ่
มา
จะเป็นลูกสะใภ้แล้วนี่
พอ
จะเป็นคนโตหรือคนเล็ก
หนึ่งสองสาม
อันนี้คนเล็ก
อ่ะ
แล้วแต่ คนโตเป็นเชฟนะ อยู่โรงแรมห้าดาวนะ
อ่า ครับ
เพิ่นมามาก โอ้ยเอ็นดู
ครับ
อยากได้ลูกสะใภ้ทางฝั่งลาว
อ๋อ ครับครับ
ไม่ยากเลย
โรงเรียน โรงเรียนบ้านดง
โรงเรียนบ้านดงยาง
เยี่ยมมายาม นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศพี่น้องชาวบ้านชาวช่องเฮาเพิ่นกำลังช่วยกันเนาะเอ๊ะนี่ครับในบ้าน
เขาเรียน
เรื่อยๆมันมาแต่เมืองนอก
ปกติก็จากที่มาเอาตรงนี้ออกก็เขาก็จะไปเรียนเรียนตรงนั้นแหละครับ
มาเยี่ยม ยามเฮา
เขามีเขามีเป็นเป็นบ้านเป็นอะไรเป็นเพิงเรียนเหรอ
ไปเห็นอยู่อยู่นอกผมกินไปยังอะนะ ได้
ใช่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้ครับ
แล้วใครเป็นคนสอนอะ มีครูมาจาก
มี มีครูอยู่สอง
จากหน่วยงานเหรอ
ใช่ครับมา
แล้วในละแวกนี้มันไม่มีโรงเรียนเลยฮะ
ไม่มีครับ มีตรงนี้แล้ว จะเป็นโรงเรียนเป็นในหมู่บ้านแต่ละบ้านครับ
อืม
ครอบครัวเราเออใช่ใช่ครับ
มีปหนึ่งปสองปสาม
สอนอยู่
ปสี่ปห้าเนี่ย
เรียนอยู่ด้วยกัน
มี ใช่ มีครูสอนอยู่สองคน
อ๋อ
คนหนึ่งก็สอนสองปหนึ่งปสองแล้วก็อีกคนก็ปสามปสี่ปห้า
อ่า แล้วเวลาล่ะ
ก็มันจะมีกระดานอยู่อันเดียวก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง <laughs> ครับ ครับ เดินไปดูก็ได้ครับไป
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทั้งไอ้
แน็กไปซื้อเดี๋ยวให้ลูกชายไป
แฟน
เดี๋ยวให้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 ใครก็ได้พาแม่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปกับผมก็ได้ครับ
เออให้บอลไล่เออบอลไล่ครับไปซื้อไปอยู่
ครับ
เออนี่กับผู้เฒ่านี่เลย
ตรงนี้ ผู้สาว
อันนี้เอาเป็นลูกดิลูก
เออ
อายุเท่าไหร่นะสามสิบเอ็ดแซ็ค
ยังว่างอยู่คนวะ
แซ็คอายุเท่าไหร่วะแซ็คสามสิบไหม
พาเว่าเลยว่าตัวเองว่าง
สองสิลูกสองสามสิบ
ทำกันก็ผมสินะกันว่ายี่แปด
ลูกชายเอางั้นก็เป็นลูกได้
ครับ ผมก็ยี่แปดแต่ผมตัวใหญ่เฉยยี่แปดพี่เตียงสามสิบสามสิบเอ็ด
ผมก็สามสิบเอ็ด
อ่าเท่ากับลูกชายคนโต
ครับ
ครับผม
อ๋องั้นเป็นลูกหมดเลยสิเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่เรียกเรียกพี่ดีกว่า ดูสาวดี
ครับ
แม่สาวน่าแก่แล้ว
พี่เองด้วยเป็น
จันฟังเรียนนะ แถวนี้อะมั้งที่บ่าวลีถามหาน้องแต๋ว
เออใช่ใช่ผมเข้ามาทางตรง
ใช่ แล้วเขาเห็นชี้ไปโน่นไปนี่น่ะ
ครับ
ผมถือว่าเป็นขนมเป็นอะไร
ถ้าซื้อตรงนั้นเมื่อเช้านี้ไม่มี ถ้ามีมีตรงนี้
อยู่นี่แล้วนี่
อ่า เอาเอาตรงนี้
ท่านนี่แล้วนี่
เอานั้น
ยังไงก็
อันชื่อน้ำนะเนี่ย
นั่นกดไงฮะ
บ่อน้ำไอ้พวกเอ็มร้อยอหยัง
ร้อยบ่
ก็จะประมาณนั้นบ่เอา
ร้านขายของชำ
อันเป็นดีโดดีเด้มีบอนไหมโตะ
บ่มีดีโดมีแต่แอมลอยอันยังนั้นนะ
เอ
ดีโดบด
อ
ดีดูคืออะไรอะ
ดีโดเป็นน้ำแช่แข็งคล้ายๆน้ำอัดลมอะครับ
เดินเข้าไปดูก็ได้ครับ
ครับ พี่ไปเลือกดูก็ได้ไปเปิดดูในช่องฟิต
เออก็ไม่ค่อยรู้พี่ตู่เราเอาขนมไปแจกเด็กไหมอ่ะเอาขนมไปแจกเด็ก
ครับครับครับได้ได้ได้ครับ
ๆด้วยเพราะเราก็ไม่ได้เตรียมมาเนาะขอโทษที
ได้ครับได้
เอาไว้ครั้งหน้าให้เตรียมพร้อมกว่านี้ก่อน
ครับ
อ่ะดึงดึงมาทางนี้เลย
แล้วมากองไว้ข้างนอกก็ได้ให้เขาคิดตังค์ให้
เอาเอาไปแจกน้องก่อนลูกของหนูค่อยกิน นี่เดี๋ยวจะให้เป็นเสี่ยวกับบาวลีแล้วนี่นี่
เออใช่ใช่
ใช่
ผมถือมาตลอด พี่ก็น่าจะรู้ดี
แฟนพันธุ์แท้ไหม
ครับ
ไอเป็นตะเวน
ครับ
โดยโดย
อันนี้อะไรอ่ะ ลูกอม
สองพัน
แต่เอามากองไว้พี่แหละให้แม่แล้วมาคิดเอา
อันอันให้ลูกอันหนักเอาไปหนัก
โอ้โห รุนแรงรุนแรง แรงแรง นี่เดี๋ยวเอาไปแจกน้องๆเพิ่นอยู่โรงเรียนพี่น้องเนาะอืมพอบอลี่เอามามันเป็นถุงยังชีพคันว่าสิ
ใจเย็นเดี๋ยวก่อนเลย
อืม
แจกก็ยันบ่ทั่วกันหั่นน่ะ
เราไม่ได้เตรียมมา
เออ
ครับ
แล้วก็คิดอะไรไม่ออกด้วย
นับได้พอ
ครับ
ยังถามหมอลีอยู่ว่าเราต้องเอาอะไรไหม
หำ เป็นนับหนึ่งละ
โอเค โอเค
อ่า
อันนี้ครับ
โอ้ยแม่ไม่กินเด้อนี่ของแม่เอานะ ไอ้นี่ไงลิโพเอาไปให้ช่างอะ
อ่าครับ
บอไลบอไลมาดูได้ไหมคะ ว่าว่าช่างมีกี่คนพวกเอ่อที่เขาทำงานอะ
ใช่หมดเลยครับ
ใช่หมดเลย
นั่นแหละกี่คน
ก็เยอะอยู่นะ
แต่ว่าจะสาม
ไม่อะไรมันถึงจะพอน่ะหมายหมายถึงว่า
ถ้าถ้าเอาแบบไม่เยอะผมว่าเอาเป็นน้ำอัดลมครับพี่นี่เนี่ยเป็นน้ำอัดลมแล้วก็น้ำแข็ง
เอาเอา เอาเป็นน้ำ
โอ้
ใช่ใช่น้ำอัดลมเนี่ย
น้ำขวดใหญ่ก็ได้
เป็นขวดใหญ่ๆแล้วก็เราเอาน้ำแข็งให้เขาไป
อ่า แล้วก็ให้เขาอ่าโอเค
จะ มันจะทั่วถึงกัน
อ๋อโอเค
แต่ตรงนี้
มากกว่า
โอเค
ไม่มีน้ำแข็ง
โอ้มีน้ำแข็งบ่ก็บ่เป็นหยังให้เพิ่นไปกินกินเปล่าๆนี่แหละ
ใช่ แม่นแม่นเอากินปะปะเอาเอาเป็นขวดใหญ่เอาก็ได้
เดี๋ยวนะ
อันเอาโคกขวดใหญ่ก็ได้
นี่จัดการเลย
อ่าอ่า
แบบนี้ก็
อ่า
เป็นนม อืมเพราะว่าเป็น
เออ
อันนี้ อันนี้ก็เจ้าที่เป็น
ไปบ่ทันได้มาเอาน้ำ
โอเคครับ
ได้ไปนะยกมือเอาเด้อหล่ะเด้อ
ทางเอื้อยเพิ่นกำลังแจกขนมอยู่พี่น้องแจกขนมพี่น้องทั้งเด็กน้อยทั้งนัก
ยกมือเอายกมือเอา ผู้ใหญ่ก็เอาได้เด้อบ่แม่นว่าแต่เด็กน้อยเด้อ
นักเรียนเพิ่นก็ เลิกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยนักเรียนเลิกแล้ว
ผู้ใหญ่ก็เอาโลด
พอไหมใครยังไม่ได้ลูกใครยังไม่ได้
อืม
ค่ะอุ้ยพูดไทยเป็นด้วย
อืม
หนูได้ยังคะหาลูกอะ
ผู้ใหญ่กินขนมอยู่เหรอวะ เออปอประตูกินขนมอยู่บ่เออเดี๋ยวเอาน้ำ
นี่กินอะไรได้อะกินได้ไหมนี่
กินขนม
นิ่มๆกินได้
เออ
อืม
ส่วนใหญ่ก็อยู่อยู่ในบ้านครับเพราะไม่ได้ไปเรียกเขามาถ้าเรียกมาก็จะเยอะกว่านี้ เออ
คุณไปคุณทำไมลูก
ครับครับครับ
อุ้ยหนูได้ยังลูก
ปันกันเด้อให้มันทั่วกันเด้อ
อืมกล้องกล้องไปบ่ได้
บ่าวแม่
มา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 เอาขนม
เอาไปเลยก็ได้ค่ะ
อ่า อ่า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 
ผู้ใหญ่นะพี่ ครับครับครับผู้ใหญ่
ได้หรือยังคะได้ได้กันหรือยัง
เอาเอาเข้าให้ข้างในเลยก็ได้ครับ
กินขนมก็พี่เอาผู้ใหญ่ก็กินได้
กินขนมเด้อกินขนมเด้อเอาขนมพี่น้องเอ้ย
อืมขนมขนม
ขนมกันเร็ว
ขนมเด้อ
แบ่งกัน
ซองละสิบบาท <laughs> วาลินวาลินวายอก
แบ่งมานะ
อ่าสบายดีสบายดี
สวัสดีเด้
อ่า
อ
โอ้สู้เลยไหมหน่อยจบไหนหน่อย
แล้วไว้ลี่เนาะอ๋อตัวบ่อะไร
อืม
อะไรครับสิได้เรียนเด้นี่อ๋อโต
ไป ขึ้นเหนือหนึ่งอาทิตย์พี่นะ
หนึ่งอาทิตย์บ่บ่อะไร
หน่อยอืม
หมดแล้วบอ
นักเรียนเขาเลิกกันหมดแล้ว
เอาแต่ว่ามันสับปะหลังโอ้ย ออกไป มันสำปะหลังกับเขาเหรอบรรยากาศเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะชาวบ้านแต่ละคนมาก็กินขนมบอก
นางตะวันป่ะ ยังแม่น
แบ่งให้
เอาให้เบิร์ดกินดิ
กินกินกินขนมขนม
เอาไปฝากเพื่อนๆ ที่ไม่ได้มา
อืม
นะ
เออเอาเอาเอาจะบอกเพิ่นคนใดมีลูกลาย
พี่สูพี่สูขอถุงเปล่าหน่อย
เอานี่ถือเอานี่ปีนี่เอา
ลูก
น้อย
นมนมเออนมนมแล้วจะซอย
กินนมแล้ว
กินนมแล้วลูกว้ายให้มาอยู่นะ
เพื่อเพื่อแพ้กัน
เอาก้อนมาเอาก้อนมาเอาก้อน
นะไม่ไม่มีมือแล้วอาช่วยถือหน่อย
อยู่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 นี่ครับ
ไปก่อนไปก่อนมาเร็ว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 มาไปก่อนมาไปไปเร็ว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 
เอาเลยล่ะน้องไหนก็เบ้าจากอะไรก็เอา
เอานมน้ำเพิ่นนะลูกเด้อนมแล้วจะซอยเด้ออืม
เก็บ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 
ซอยเออคนไหนมีลูกหลายลูกหน่อยจะบอกเพิ่นเออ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 
ยาเลยมันนั่น
อันนี้พี่ น้ำที่มอบให้ในบ้านก็ได้
นุ่น
ให้เขา
ยังบ่ได้บ้านใช่ป่ะ
นั่ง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 ยังห้อง
ยังบ่ได้บ่เออไปไปเอาไปเอื้อนไปให้กินน้ำกันกินกินน้ำกันให้แล้วเด้อฮะครับในบ้านครับผมใน
อ่า
<laughs> เอาเอาจอกมากินกินน้ำกันอยู่นี่แหละเอาจอกมา
โดยโดย
เออ
เบิกอยู่บ่ไปเท่าอยู่บ่
เออ
มีมีอยู่
นี่นะ
อืมเอาจอกมา
ยังอะแล้ว
มีเท่านี้ มีเท่านี้
มีตัวนี้แหละ
มากินกินน้ำกัน
อืม
เย็นเด้อ เนี่ยจะกินเด้อให้ได้กินเอาไว้
มัวๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็ได้นักในโทรศัพท์มัวตื้อเลยเนาะเก่าแห้งแล้วโทรศัพท์
ฮะโทรศัพท์จะบ่
แม่มันมัวแห้งแล้ว
อ๋อ
รัวแห้งแล้ววะ
หนาวแฮง
จะเก้าบ่เก้าแล้วจนชีถลอกเบิ่งฮะ
แม่นนี่เด้
ไอ้อันนี้เป็นเคสหรือว่าอิหยังอาจารย์เนี่ย
เคสมัน
อ๋อก็เดียวว่า
เคสมันแต่ว่ากล้องกล้องเริ่มมัวแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
กล้องมันนั่นน่ะแห้งแล้วเนาะ
อ่าอ่า
โอ้บ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
แม่นอาทิตย์เดียวได้อาจารย์ได้เนี่ย
ทิศเดียวนึง
อาทิตย์เดียว
ไปไกลแหละพี่น้องเนาะ
ไปไกลขนาดพี่น้องเอ้ย
คันว่า
อ่า
เบาไล่ไปอยู่พุ่นเป็นเดือนนี่ก็ว่าโอ้ย
กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วเรียบร้อยเขาว่า
เออ
เนาะ
อ่า
เอ่อชาวบ้านสามัคคีกันพี่น้องเนาะแต่ว่าเพิ่นพากันร่วมมือร่วมใจเนาะ
อ่าโอ นะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
พากันมาออกแรงงาน
บ่ได้สิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อทางเพิ่นแจกเครื่องแจกของพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้สิได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์สุขุสุคน
กี้นี่ได้ขอไปถาม
ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจ
ทางอันลูก
ถามว่า
อ่าเอื้อทิพย์ครั้งแรกเรามา
โอ
มาประเทศลาว้ เนาะ
เลยเลย
แม่ให้มานำเราอะแม่อยากให้
อืม
มาเที่ยวเราอะเนาะเราบ่เคยข้ามมาจักเทื่อ
เลย โอ้
คนคนร้อยเอ็ด
คนร้อยเอ็ด
อยู่แถวนี้แหละ
โอ้เราเว้า
ใกล้ๆกันนี่แหละ
เราเว้าภาษาอีสานได้จวกนะ
แม่เราเว้าภาษาอีสานได้
อ๋อ
แต่ว่าทางแม่เรานี่น่าสิไปอยู่ดนเนาะ
ได้
ทางเอื้อทิพย์นี่พี่น้องเลยเนาะไปอยู่
อ่าอ่า
เอ่อประเทศนอกโดนพี่น้องเนาะ
อืม โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับอะไรจะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทางช่องบ่าวไลพาลุยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปละสบายดี